สบายดีทุกคน วันนี้พาทุกคนมาอยู่ที่สถานีรถไฟลาวจีนอีกแล้วเนาะซึ่งวันนี้แม่นเฮาอ่ากะว่าสิมาจองปี้ก็คือสิเป็นปี้ของมื้ออื่นเนาะแต่ว่าเราบ่แน่ใจว่ามันมีหรือบ่เพราะว่าอ่าเฮาหาก็ตัดสินใจได้ว่าสิไปหว่างตอนสายนี่ก็เลยว่าหากลับมาอาจจะสายหนึ่งอาจจะบ่มีแล้วแต่ว่าจั่งใดเราก็มาเบิ่งให้มันแน่ใจว่าเฮาสิได้บ่สำหรับปี้ที่จะเดินทางไปหลวงพระบางมื้ออื่นเนาะเราตั้งใจอยากไปหลวงพระบางเนาะตอนนี้เวลาแปด แปดโมงปลายหรือว่าสามโมงนั่นเองเนาะก็คือจะมีรถไฟเที่ยวแปดโมงแลงกำลังจอดจะเห็นว่ามีผู้โดยสารกำลังออกมาจากอ่าบริเวณด้านหน้าหรือว่าด้านทางออกพู้นเนาะแต่ว่าตอนนี้เราสิไปเบิ่งนี่ก่อนเราตอนนี้เราฟ้าวเราย้านบ่ได้ปี้แต่ว่าอ่าก็มีความหวังค่อนข้างน้อยเพราะว่าย้านปี้มันสิเบิดก่อนแต่ว่าเพื่อความแน่ใจเราก็มาเช็กเบิ่งเนาะจั่งได้ตอนนี้คนค่อนข้างน้อยนึงจะเป็นตอนนี้เป็นตอนแปดโมงแลงเนาะซึ่งเราจะลองเข้าไปถามเบิ่งให้มันรู้แน่ใจว่าอ่ามันจะยังมีบ่หั้นนะอันนี้มีคนกำลังท่าอยู่เที่ยวให้เขาถามในเที่ยวมื้ออื่นยังอยู่บ่รถรถไฟ
เต็มเบิดเลยเจ้ากระดานของวันที่สามสิบเดือนสี่
อ๋ออ๋อทุกคนเตรียมหมดแล้วนะตาตารางตาตารางของเที่ยวมื้ออื่นเต็มหมดแล้วเพิ่นว่าเดี๋ยวเราสิหาวิธีอื่นทุกคนเดี๋ยวตอนนี้จะพาทุกคนไปเบิ่งบริเวณทางด้านหม้องที่เพิ่นออกคนหรือว่าผู้โดยสารกำลังออกมาจากรถไฟเนาะเดี๋ยวเรื่องปี้เราสิไปค้นคว้าเราสิลองโพสต์ถามอยู่ในเพจหรือว่าอยู่ในอ่ากลุ่มรถไฟลาวจีนเบิ่งว่าอาจจะมีบางคนที่ว่าเขาเจ้าจองปี้แล้วเขาเจ้าบ่อยากเดินทางเขาเจ้าเปลี่ยนแผนจั่งซี้นะเราอาจจะได้ปี้ที่เขาเจ้าขายต่อเนาะเพราะเราก็เคยเคยเห็นน้องชายเราจองปี้แล้วเราเปลี่ยนแผนเราก็ขายต่อ <laughs> เห็นเราขายลดราคาซ้ำเนาะแต่ว่าอันนี้มันเสี่ยงหลายอาจจะบ่ได้เพราะเราหากตัดสินใจได้ในช่วงว่างตอนสายของมื้อนี้ก็เลยว่ามาค่อนข้างช้าความจริงเพิ่นให้จองปี้ก่อนล่วงหน้าประมาณสามมื้อเนาะซึ่งอ่าปัจจุบันนี้ผู้ที่มีแผนจะเดินทางก็จะมักจองปี้ก่อนมันก็เลยเฮ็ดให้ปี้เบิดไวทุกคนเพราะว่าช่วงนี้รถไฟลาวจีนเรากำลังมาแรงหลายเนาะเพราะว่าหลายๆคนก็ยังบ่ทันได้ขี่คือเราเองก็ยังบ่ทันได้ขี่จักเทื่อทุกทุกคนถ้าว่าเราได้ปี้เนาะเดี๋ยวสิถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนได้เห็นนำกันว่าเทื่อทำอิฐของเรามันสิเป็นจั่งใดสำหรับการขี่รถไฟเนาะแต่ตอนนี้เราย่างมาฮอดบริเวณทางด้านทางออกของเพิ่นแล้วจะเห็นว่า ปัจจุบันนี้คนออกมาทางด้านนอกพีแล้วเพราะว่ารถไฟเพิ่นก็จอดตอนประมาณอ่าแปดโมงเนาะเพิ่นเพิ่นจอดมาฮอดแปดโมงตรงแล้วแหละซึ่งว่าตอนนี้เลยมาแปดโมงปลายแล้วเนาะ ย่างไวค่อนข้างหอบทุกคนว่าย่างย่างทุกคนหอบเห็นว่าตอนนี้คนมาหลายเนาะรถกะมาครับเพราะไม่ว่าไผมากะโดยส่วนใหญ่จะให้พี่น้องมารับเนาะแต่ว่าในนี้เพิ่นก็มีรถเอ่อมีรถเมล์ประจำทางนะเนาะอ่ะแล้วก็สิมีรถตุกๆรถเอิ้นว่ารถที่เขาเจ้ามารับจ้างขี่ในเมืองว่าซั่นซะเป็นรถตุกๆ <laughs> หลายๆคนก็เห็นนี่นี่ให้ทุกคนเห็นไกลๆส่วนใหญ่จะเป็นรถตุกๆแล้วก็สิเลียนอยู่นี่ล่ะทุกคนเลียนกับมีทางรถตู้นำเด้รถตู้น่าจะเป็นเป็นของบริษัทเขาเจ้าเนาะน่าจะเป็นของบริษัททัวร์แล้วก็ที่กำลังจะออกแม่นรถเมล์ประจำทางก็คือจะไปเข้าทางในเมืองไปคิวตลาดเช้าเนาะทุกคนมาส่วนใหญ่จะแม่นให้พี่พ่อแม่พี่น้องมาครับเพราะว่าอยู่ในสถานีรถไฟนครหลวงเวียงจันทน์นี่มันเพิ่นยังบ่มีบริการรับฝากรถข้ามคืนเนาะเพราะว่าเพิ่นมีแต่สถานที่จอดรถก็คือทุกคนสามารถมาจอดได้ถ้าว่ามันมีบ่อนว่างเนาะแต่ว่าเพิ่นจะบ่มีอ่าบริการฝากรถแล้วก็จะบ่มีความรับผิดชอบถ้าว่ามันเกิดมีการเป่เพเสียหายเนาะอาเจนเนาะผู้โดยสารยังรอท่าให้พ่อแม่พี่น้องมารับอยู่กันยังหลายทุกคนแต่ว่าตอนนี้ออกออกเมื่อเกือบครึ่งน่าจะครึ่งนึงแล้วเนาะจะเห็นว่าคนยังน้อยเพราะว่าตอนนี้ก็แปดโมงปลายเกือบจะฮอดสามนาทีแล้วเนาะเป็นแปดโมงแลงตอนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนพอดีเพิ่นปิดเดี๋ยวย่างไปซ่องหน่อยนึงพอดีเพิ่นปิดประตูแสดงว่าเพิ่นอ่าเริ่มจะอันแล้วเนาะปิดแล้วปิดสถานีแล้วที่บ่เพราะว่าเพิ่นเปิดขายปลีกตอนนี้ก็คือเริ่มแปดโมงห้า แปดโมงห้าสิบเนาะตอนแรกนี่ก็ยังแต่พนักงานของเพิ่นอยู่ทางด้านในเนาะก็คือจะเป็นพนักงานบริการเอาทุกคนสำหรับคลิปนี้เราก็สิถ่ายให้ทุกคนเห็นประมาณนี้เพราะว่าความจริงเราบ่ได้ตั้งใจว่าสิถ่ายพอดีมาฮอดก็คิดพ้อก็เลยอัปเดตให้ทุกคนได้เห็นนำกันแต่ว่าสิเฮ็ดเป็นคลิปสั้นๆนะให้ทุกคนเห็นบรรยากาศในช่วงที่ว่าช่วงนี้ก็ใกล้สิฮอดวันกรรมกรก็คือวันที่หนึ่งเดือนห้าเนาะทุกคนเอาทุกคนเนาะสำหรับใครที่เบิ่งมาจนฮอดจุดนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องเราเพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้เฮ็ดคลิปต่อไปนะทุกคนสำหรับคลิปนี้เราก็สิขอปิดส่ำนี้เนาะแล้ว